ระดับกลางๆระดับประมาณหกเจ็ดถ้าใครอยากได้แบบสีสุภาพอะไรอย่างเงี้ยสีที่แบบ ไปวัดได้ไปงานได้ไปได้กับทุกๆค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับสไตล์อีกแล้วนะคะตามที่สัญญาไว้เลยนะคะวันนี้จะมาพูดถึงสีสว่างแล้วก็สีหม่นนะคะสีสว่างกับสีหม่นมีความแตกต่างกันยังไงอยู่ในระดับเดียวกันนะคะเขามีความไม่เหมือนกันยังไงเดี๋ยวเรามาดูแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมนะคะที่จะกดติดตามกด
สวัสดีค่ะ
subscribe ไว้นะคะสไตล์จะมาพูดเรื่องสีผมให้คุณผู้ชมได้เข้าใจมากขึ้นสำหรับคนที่มีความสนใจเกี่ยวกับการทำสีผมด้วยตัวเองหรือว่าคนที่แบบเป็นช่างมือใหม่เป็นช่างที่แบบยังไม่ได้มีประสบการณ์เยอะนะคะสไตล์อยากจะให้คุณผู้ชมแบบว่าได้เข้าใจก่อนที่เราจะทำสีผมหรือว่าทำเคมีต่างๆนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะนี่คือสีสว่างแล้วก็สีหม่นนะคะเดี๋ยวเราตามมาดูจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ต่างกันมากแต่ถ้าคุณผู้ชมเห็นนะคะก็คือสีนี้คือเลเวลแปดนะคะสีระดับแปดสีบลอนด์สว่างสีนี้คือสีระดับเจ็ดนะคะสีบลอนด์กลางนะคะทีเนี้ยสีมันเป็นสีบลอนด์กลางทั้งคู่เลยนะคะเดี๋ยวสไตล์จะให้คุณผู้ชมได้ดูกันถ้าเกิดว่ามันเป็นสีระดับเจ็ดสีบลอนด์กลางทั้งคู่เอาแล้วทำไมมันไม่เหมือนกันเลยทำไมอีกสีหนึ่งมันดูมืดกว่าทำไมอีกสีหนึ่งมันดูสว่างกว่ามันต่างกันยังไงนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเวลาทำสีผมคุณผู้ชมจะได้แบบจะทำเองหรือว่าไปทำกับช่างที่ร้านก็ตามนะคะจะได้แบบเข้าใจตรงกันว่าเออเราขอสีหม่นสีสว่างสีอะไรอย่างเงี้ยถ้าไปบอกช่างผิด จริงๆอ่ะช่างเขาจะรู้ว่าเขาทำสีแบบไหนเขาก็จะเลือกมาจากเฉดสี แต่ว่าตัวเราอ่ะคือ expect คนที่ไม่รู้เกี่ยวกับสีผมเขาก็จะแบบว่าคาดหวังว่ามันจะออกมาแบบนี้แบบนี้สตาร์อยากจะบอกว่าสีสองสีนี้คือสีระดับเจ็ดซึ่งเป็นบลอนด์กลางนะคะทีนี้เรามาพูดถึงสองสีนี้กันว่าสีบลอนด์กลางที่พูดถึงเนี่ยมันทำไมมันถึงทำไมมันถึงไม่เหมือนกันอย่างนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าสีเข้มเนี่ยสีที่มีความเข้มกว่า dark กว่าแบบนี้นะคะคือสีหม่นนั่นเองนะคะสีหม่นเวลาเราลงไปมันจะดูเข้มกว่าสีสว่างหรือว่าสีแบบเป็น natural หรือว่าสีประกายทองนะคะสีประกายทองจะพอปจะดูสว่างกว่านั่นเองนะคะสองสีสองเฉดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเลือกสีถ้าไม่อยากให้ดูมืดดูทึมดูแบบว่าดูเข้มจนเกินไปเราก็จะให้เน้นเลือกแบบสีคาราเมลหรือว่าสีทองแบบนี้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าโอเคอยากได้สีสุภาพสีที่ไม่จัดจ้านจนเกินไปสีที่แบบว่าดูแล้วแบบโอเคไปทำงานอยู่ออฟฟิศเป็นครูเป็นคุณครูที่แบบเออต้องไปสอนนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยทำสีแบบนี้ไปก็ดูกระไรอยู่ใช่ไหมคะดูแบบเออดูเป็นเหมือนตัวอย่างที่แบบเออดูแฟชั่นจนเกินไปก็สีนี้ก็ดูสุภาพดีนะคะเป็นสีโทนมนนั่นเองนะคะหลายๆคนก็จะชอบแล้วก็ เลือกที่จะใช้นะคะ แต่ว่าถ้าช่างที่ไม่มีประสบการณ์เขาก็ทำออกมาแล้วมันก็จะติดทองมันก็จะไม่ได้สีหม่นนะคะ แบบนี้แบบนี้เลยง่ายๆมากๆนะคะ ก็คือเวลาเราอยากทำสีนะคะ ให้เราเลือกสีที่แบบระดับกลางๆระดับประมาณหกเจ็ดถ้าใครอยากได้แบบสีสุภาพอะไรอย่างเงี้ยสีที่แบบ ไปวัดได้ไปงานได้ไปได้กับทุกๆสถานการณ์แบบนี้นะคะ ก็ให้เลือกสีออกหม่นๆแบบนี้นะ แต่คือสีมันอยู่ระดับเดียวกัน แต่พอมันเป็นประกายทองปุ๊บสีมันก็จะดูแบบเฮ้ยดูเวอร์ไปอะไรอย่างนี้นะคะ นี่คือจริงๆแล้วสตาร์อยากจะมาอธิบายว่าเออถ้าคุณเลือกสีสว่างคุณก็จะได้แบบแบบนี้นะคะ ถ้าเลือกสีหม่นก็จะได้แบบนี้เห็นไหมมันเวลาโดนแสงมันก็จะ ประมาณนี้เนาะ ให้ดูใกล้ๆ โอเค นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ถามว่าสีระดับเดียวกันนะคะ ถ้าเราเลือกเฉดผิดสีก็จะกลายเป็นเราดูเหมือนโอ้ยนี่มันใช่ระดับแปดระดับเก้าหรือเปล่า อันนี้ดูเหมือนระดับห้าอะไรเงี้ย จริงๆไม่ใช่นะคะ อันนี้คือสีเจ็ดหนึ่งอันนี้คือสีเจ็ดสามนะคะ ตัวนี้ก็คือสี Arch Blonde นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นสีมีเดียมคือสีบลอนด์กลางประกายอาร์ชตรงนี้คือสีบลอนด์กลางประกายทองนะคะ สีก็จะออกมาซึ่งมีความต่างกันนะคะ นี่แหละทำไมถึง เวลาทำสีแล้วพอมันเป็นสีหม่นทุกคนก็จะบอกว่าเอ้ยทำไมมันมืดจังนะคะ จริงๆมันเป็นธรรมชาติของสีหม่นมันจะทำให้ดู drop ลงดูเข้มขึ้นนั่นเองนะคะ อย่างเช่นเดียวกันกับระดับแปดนะคะสองสีนี้เป็นสีต่างกันแค่หนึ่งระดับนะคะ ก็คืออันนี้ก็คือสีระดับแปดแต่มีความหม่นนะคะ สีตรงที่มันเป็นสีหม่นมันจะเข้มกว่าตรงที่มันเป็นสีที่ประกายทองหรือว่าสี natural สีมันจะสว่างกว่า แต่ว่าสีมันเป็นสีระดับบลอนด์สว่างนะคะ เป็นบลอนด์สว่างที่มีประกายสีถ้าแบบคนเดินแล้วก็ทั่วไปนะคะ ก็จะเห็นว่าเฮ้ยอันนี้มันดูเหมือนระดับเจ็ดเลย แล้วอันนี้มันดูเหมือนแบบระดับแปดใช่ไหมคะ เพราะว่าโทนสีมันต่างกัน แต่ว่าอยู่ในเลเวลเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าใครที่เป็นช่างมือใหม่แล้วก็ ทำผมให้ลูกค้าแล้วลูกค้าแบบบ่นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เอาอันนี้ไปอธิบายให้ฟังได้นะคะ ว่าตราบตราบใดที่สีเราทำสีหม่นสีเขาจะ drop ลงนะคะ แม้ ถึงแม้ว่าสีมันจะเป็นระดับเดียวกันนะคะ แต่ว่าสีพอมาอยู่ในความหม่นมันก็จะทึบมีความทึบขึ้น มีความเข้มขึ้น ถ้าเป็นทองมันก็จะมีความ bright ขึ้น มีความ glow ขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะสำหรับใครที่อยากทำผมด้วยตัวเอง หรือว่าใครที่อยากทำผมให้ลูกค้าแบบนี้นะคะ แล้วเขาเลือกสีแบบอยากได้สีโทนประกายนี้นะคะ ถ้าเขาอยากได้สีหม่นแต่ให้สว่างเราก็ต้องเลือกตรงนี้ให้มัน level up ขึ้นไปอีกอย่างเช่น ตรงนี้ แปดหนึ่ง เราก็จะเลือก สิบทับหนึ่ง หรือว่า เก้าทับหนึ่ง แบบนี้ก็ได้นะคะ เพื่อให้ตรงเนี้ยเขา bright ขึ้นสว่างขึ้นแต่ยังเป็นโทนหม่นอยู่นะคะ อันนี้สตาร์ก็มาบอกกับคุณผู้ชมนะคะว่าอีกหนึ่ง หนึ่งวิดีโอที่สตาร์คิดว่ายังไม่ได้พูดถึงแล้วก็ยังไม่ได้ทำนะคะ แล้วก็แบบเคยแบบเจอคนที่เขาทำสีแล้วเขาก็ถามว่าทำไมเวลาทำสีหม่นแล้วทำไมมันดูมืดนะคะสตาร์ก็เลยอยากจะมาอธิบายนะคะว่ามันมีความหม่นมีความทึบอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วก็ถ้าใครเข้าใจตรงนี้นะคะ คุณก็จะได้รู้ว่าโอเค ถ้าลูกค้าต้องการแบบไหน หรือว่าถ้าเราต้องการแบบไหนอย่างนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกสีได้ให้มันแบบ ให้ให้มันออกมาแบบไหนเราสามารถที่จะ control ได้ด้วยการผสมสีต่างๆเข้าไปนั่นเองนะคะ ถ้าใครอยากรู้เทคนิคอื่นๆนะคะ ก็จะมีอยู่ใน playlist นะคะสตาร์ก็ทำไว้ให้หลายวิดีโอมากๆนะคะ หวังว่าคุณผู้ชมคงจะเข้าใจแล้วก็เรียนรู้นะคะ ถ้าวิดีโอไหนไม่เข้าใจนะคะ ก็ส่งข้อความเข้ามาถามหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาถามได้นะคะ ไม่ต้องกลัวที่จะถามนะคะคำถามทุกๆคำถามนะคะ เกี่ยวกับสีผมสตาร์พร้อมที่จะตอบคุณผู้ชมเสมอนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สตาร์ด้วยนะคะ ทุกๆคำถามมีความหมายสำหรับสตาร์ทุกๆยอดวิวทุกๆไลค์นะคะ มันมีมีมีคุณค่ามากๆนะคะ มีกำลังใจมากๆในการที่ทำคลิปต่อไป เพื่อที่จะเอาความรู้ที่เราเรียนมานะคะ แล้วว่าประสบการณ์ที่เราได้ทำผมกับนางแบบจริงๆ ลูกค้าจริงๆแบบนี้นะคะ มาแชร์กับคุณผู้ชมจริงๆนะคะสตาร์จะเป็นคนที่แบบไม่ได้หวงวิชาถ้าอะไรที่สตาร์ให้ได้สตาร์ก็จะให้นะคะ อะไรที่เราคิดว่าเราช่วยคนอื่นได้แล้วทำให้เขาแบบโอเคประหยัดเงิน แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เข้าใจในการทำเคมีทำสีผมมากขึ้น แล้วก็แบบพร้อมที่จะเปิดใจแล้วก็เรียนรู้มากขึ้นแบบนี้นะคะสไตล์พร้อมที่จะช่วยทุกๆคนนะคะ ก็อยากให้ ลองดูนะคะ เปิดใจลองทำดูเผื่อที่ สักวันหนึ่งคุณดูคลิปสตาร์ไปคุณอาจจะแบบเป็นช่างมืออาชีพก็ได้นะสำหรับคนที่แบบเออเพิ่งเข้ามาเรียนรู้ แล้วก็ยังไม่รู้ว่าเออจะเริ่มยังไงดีลองไปย้อนดูคลิปเก่าๆคลิปแรกๆเลยนะคะสตาร์มีแบบว่ามีเล่าไว้แล้วก็มีแบบพูดให้ฟังมีบอกสูตรแล้วก็ที่สำคัญนะคะ มีทำให้ดูนะคะ แล้วก็บางอันก็บางคลิปนะคะก็จะแบบ มันส่วนมากก็จะไม่ค่อยได้เห็นหน้านางแบบ แต่ว่าจะทำให้ดูเป็น step step แล้วก็อธิบายไปเป็นขั้นตอนแบบนี้นะคะ ถ้าใครสงสัยแล้วก็งงยังไงนะคะ อย่าลืมที่จะถามกันเข้ามานะคะ โอเค วันนี้ต้องลาไปแล้วนะคะ พูดเยอะมากๆเลยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนคงจะไม่รำคาญกันนะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ